ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098-317-9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095-185-9456 สวัสดีนะครับทุกท่าน Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยาตนะดูดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิด นะครับคำพยากรณ์ดูดวงชะตาต่างๆเป็นแบบโดยรวมมหาภาคเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตของท่านตามหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยาตและระบบสิทธิวิชามหาเวทดูดดาวนะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจที่จะดูดวงชะตานะครับให้แม่นยำให้ตรงเนี่ยนะครับก็ให้ติดต่อมาดูดวงชะตากับอาจารย์ได้ ตามรายละเอียดขั้นตอนที่อาจารย์จะบอกต่อไปนี้นะครับ ให้กดไปที่ LINE นะครับกดไปที่ LINE เสร็จปุ๊บก็กดไปที่หน้าหลักนะกดไปที่หน้าหลักแล้วก็จะมาถึงคุณจะเห็นด้านบนขั้นบนขวามือนะครับจะมีรูปคนและมีเครื่องหมายบวกอยู่นะให้คุณกดเข้าไปนะครับเครื่องหมายบวกนะแล้วก็มาถึงหน้าที่3นะครับให้คุณกดที่แว่นขยายกดที่คำว่าค้นหา นะครับพอคุณกดเสร็จแล้วนะก็จะมีให้เลือกนะครับระหว่าง ID Line กับหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์นะครับก็ให้คุณกด ID Line ก่อนนะแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ15565699นะครับแล้วก็กดค้นหานะ แล้วก็จะขึ้นหน้าไลน์ของอาจารย์แล้วให้คุณกดแชทมาได้เลย นะครับเพิ่มเพื่อนได้เลยนะหรือถ้าคุณจะกดหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับก็ไปกดไปที่หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็พิมพ์หมายเลขโทรศัพท์ของอาจารย์ไป 0953984788 นะครับมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะ แล้วเสร็จแล้วให้คุณกดเพิ่มเพื่อนแล้วกดแชทแล้วก็ส่งข้อมูลนะครับเพื่อจะจองคิวดูดวงชะตาคุณก็ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรายละเอียดขั้นตอนให้คุณชำระค่าบริการเพื่อจองคิวดูดวงชะตานะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือนนะครับประจำเดือนกันยายน 2566 นะ เพราะฉะนั้นได้โปรดอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Super Thanks กดแชร์คลิปนะครับกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเวลาอาจารย์อัพคลิปอะไรไปแล้วเนี่ยก็จะแจ้งเตือนไปยังคุณทันทีอย่าง Delivery เลยนะครับคุณจะไม่พลาดแม้แต่คลิปเดียวนะแต่ก็ยังมีสมาชิก FC แฟนคลับบางส่วนเนี่ยก็บางทีก็อาจไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะก็มีหลายคนเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นไปลองดูซิว่าคุณกดกระดิ่งหรือเปล่ากด Subscribe ไหม ถ้ายังไม่กดก็กดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นหลายท่านนะครับที่แอดไลน์มาอาจารย์เนี่ยแล้วมันเข้าไม่ได้เพิ่มเพื่อนไม่ได้มันเต็มเนี่ยนะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงนะครับในวันที่13 สิงหาคมนี้นะครับซึ่งเป็นวันอาทิตย์เนี่ยประมาณสักช่วงบ่ายๆเนี่ยนะ เที่ยงบ่ายๆเดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มเพื่อนทั้งหมดนะที่ค้างอยู่เนี่ยก็หลายร้อยนะอาจารย์จะเพิ่มทั้งหมดเลยทีเดียวแล้วเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะส่งรายละเอียดขั้นตอนนะครับในการดูดวงชะตานะเพราะว่าอาจารย์จะ ปรับ reset คิวดูดวงชะตาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครติดต่อมาดูก่อนก็จะได้ก่อนนะครับแล้วก็ตามคิวไปเรื่อยๆนะตั้งแต่วันที่13เป็นต้นไปนะครับเพราะก็มีหลายคนจ้องรออยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นถ้าใครได้รับไลน์ของอาจารย์เนี่ยนะครับรายละเอียดขั้นตอนการขอจองคิวดูดวงชะตานี้นะครับคุณก็สามารถทำตามขั้นตอนได้เลยนะหรือถ้าท่านใดนะครับเคยได้รับแล้วนะครับก็ทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนะในวันที่13วันอาทิตย์นะครับช่วงเที่ยงไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะทยอยส่งไปให้นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าก่อนนะครับแต่อาจารย์ก็จะพยายามดูไลน์นะครับว่าไลน์ไหนเอ๊ะมันไม่ชอบมาพากลหรือเป็น call center หรืออะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะไม่รับนะครับจะบล็อกไปเลยนะโอเคอันนี้มาพูดถึงนะครับในเรื่องของการโคจรนะของดวงดาวนะครับประจำในเดือนกันยายนนี้ 2566 นะครับว่าจะมีดวงดาวดวงไหนนะซึ่งจะโยกย้ายบ้างจะส่งผลต่อดวงชะตาชีวิต ของทั้ง12ราศีอย่างไรนะครับอันนี้มาพูดถึงดาวดวงแรกที่จะย้ายก่อนเลยในเดือนกันยายนนี้ก็คือดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตนี้จะย้ายเนี่ยราศีในวันที่9กันยายน 2566 นะครับย้ายช่วงเวลาเนี่ย 6:46 น.เกณฑ์นี้โคจรเข้าสู่ราศีเมถุน นะครับแต่เข้าสู่ราศีเมถุนในดวงชะตาเพราะฉะนั้นช่วงอิทธิพลดาวพระเกตย้ายราศีในครั้งนี้นะครับถ้าคุณก็ควรนะบูชาเทวดาพระเกตในการโยกย้ายรับส่ง นะทั้ง12ราศีนะครับบทสวดพระคาถาต่างๆอาจารย์มีให้หมดแล้วช่วงไตเติ้ลมีทุกสิ่งให้เลือกสรรทุกดาวจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์จนถึงเกตนะให้คุณ แคปไปแล้วก็ไปสวดตามนั้นได้เลยตามกำลัง9นะครับคุณอาจจะมีผลไม้9ผลก็ได้9ลูกก็ได้เป็นมงคลเพราะดาวเกตเกี่ยวข้องกับความสำเร็จ นะครับโชคลาภต่างๆนะเป็นมงคลนะในเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์ด้วยนะครับนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายราศีในวันที่18กันยายน 2566 นะครับ เวลา 4:59 นาทีอาทิตย์นี้นะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ในดวงชะตานะครับดาวต่อมาก็คือดาวพุธพุธนี้ก็จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วหมายถึงทำเร็วได้เร็วประสบความสำเร็จถ้าคุณช้าอืดอาดยืดยาดคุณไม่ทันเขาเพราะฉะนั้นพุธเสิร์ชเร็วเนี่ยคุณต้องรีบทำและจะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะครับทั้ง12ราศี พุธนี้เสิร์ชในวันที่28กันยายน2566เวลา 5:21 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นพุธเสิร์ชก็เข้าสู่ราศีกัน เป็นทั้งเกษตรเป็นทั้งมหาอุดโอ้ยดีมากในดวงชะตานะครับแล้วมาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ศุกร์นี้ก็จะย้ายราศีนะครับในวันที่28กันยายน2566เวลา 22:59 นาทีศุกร์นี้ย้ายนะครับเดินไปปกติก็เข้าสู่ราศีสิงห์นะในดวงชะตาแล้วก็จะมีพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวก็ว่ากันฮะแล้วก็จะมีเกณฑ์การโคจรของดวงดาวตลอดทั้งเดือนกันยายนนะครับ30วันนี้ว่าดวงชะตาการโคจรของดวงดาวทั้ง9ดวงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างส่งผลอย่างไรกับดวงชะตาของคุณนะครับอิทธิพลของดาวพระเกตเนี่ยนะโคจรย้ายราศีนะครับในวันที่9กันยายน 2566 เวลา 6:46 น.นี่นะครับ ดาวเกตนี้อย่างที่บอกเนี่ยนะ จะต้องทำพิธีรับส่งเทวดาพระเกตนะครับเพราะดาวเกตเกี่ยวข้องกับความสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เซนส์ลางสังหรณ์นะ ที่ดีในดวงชะตาเป็นมงคลบทสวดพระคาถาเนี่ยอาจารย์ก็มีให้นะครับทุกคลิปก็ให้คุณไปแคปแล้วก็ไปสวดได้ตามนั้นก็เน้นกำลัง9นะครับเป็นมงคล อันนี้ดาวเกตนี้จะย้ายเข้าสู่ภพการเงินคุณเห็นเลข9ไหมของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับเกตเข้าสู่ภพการเงินในราศีเมถุนนะ จะส่งผลให้การเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นอมตะ นะครับหมายถึงคุณมีเท่าไหร่พอคุณใช้หมดไปเสร็จแล้วมันก็จะกลับเข้ามาคงที่หรือมากกว่าเดิมก็ได้ของชาวราศีพฤษภในเรื่องของการเงินการทอง นะครับแต่การเงินของคุณก็มักจะมีรายจ่ายนะนู่นนี่นั่นมักจะรั่วไหลนะครับถือว่าเป็นคนที่พลิกแพลงหาเงินได้เก่ง นะครับในดวงชะตาด้วยและมีโอกาสนะครับที่จะได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือได้เงินจากที่คุณคิดจะช่วยเหลือคนสาธารณประโยชน์คิดทำนู่นทำนี่สร้างบุญสร้างกุศลเป็นมงคลนะครับโชคลาภเงินทองก็จะมาหาคุณด้วยเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรมาให้นะครับและชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยหลายคนเนี่ยถ้ายังรองานอยู่นะแต่บางคนก็มีงานเข้ามาแล้วยังไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ดีใจด้วยนะครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ยังรออยู่มีปัญหาอุปสรรคเรื่องงานก็ขอให้อดทนอีกนิดนึงอีกไม่นาน นะครับ ดวงชะตาคุณก็จะดีขึ้นการงานประสบผลความสำเร็จนะครับจะมีผลประโยชน์และผลกำไรที่ดีในเรื่องของงานนะก็ขอเอาใจช่วยนะครับ อิทธิพลดาวต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายราศีในวันที่ 18 กันยายน 66 เวลา 4:59 น.เนี่ยอาทิตย์นี้โคจรย้ายเข้าสู่ภพปุตตะนะครับก็เป็นพินทุบาทนะถือว่าจะมีครอบครัวใหม่นะครับมีบ้านนะมีที่อยู่อาศัยใหม่หรือมีเกณฑ์การ ติดต่อต่อเติมบ้านใหม่ก็ได้นะครับแต่ข้อเสียก็คือผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวมักไม่ค่อยยอมหรือฟังเหตุผลจากเด็กหรือบุตรบริวารนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ดีนะจะมีบ้านใหม่รถใหม่ก็ขอให้โชคดีนะครับร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขประสบความสำเร็จในดวงชะตามาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพุธนะดาวพุธเนี้ยนะครับจะเดินหน้าเสิร์ชเนี่ยนะอย่างรวดเร็วเนี่ยในวันที่ 28 กันยายน 66 เวลา 5:21 น.นะครับดาวพุธเนี้ยนะเสิร์ชก็เป็นเกษตรและเป็นมหาอุดเนี่ยเข้าสู่ในภพปุตตะในดวงชะตาพุธเป็นดาวเจริญภพการเงิน และเป็นดาวเจริญภพปุตตะด้วยเช่นกันนะครับส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยการเงินของเจ้าชะตาจะหมดเปลืองไปกับบุตรและบริวารหรือสิ่งใหม่ๆที่ตนเองให้ความสนใจนะครับซึ่งก็ส่งผลให้เจ้าชะตามีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่มั่นคงดีขึ้นและประกอบกับบุตรบริวารนะครับของเจ้าชะตาก็จะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีด้วยเช่นกันนะครับแสดงว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภก็ต้องดีสิมีทั้งเงินทองความสำเร็จ บริวารก็กินอิ่มนอนหลับมีความสุขร่ำรวยนะพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ศุกร์นี้เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับย้ายก็ในวันที่ 28 กันยายนเวลา 22:59 น.ศุกร์นี้ย้ายเข้าสู่ภพพันธุนะครับในดวงชะตาส่งผลเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ย คุณจะเป็นคนที่รักครอบครัวมากนะครับ เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การผูกพันกับคนในครอบครัวหรือเหล่าญาติพี่น้องหรือเป็นคนที่รักบ้านมาก ดีในดวงชะตารักบ้านเป็นมงคล <laughs> พยายามรักษาศีลเข้าไว้ศีล5ข้อนะอย่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนู่นนี่นั่นเพราะพฤหัสบดีเป็นอาริอยู่เป็นวินาศอยู่ นะครับในดวงชะตาเนี่ยหลายคนเนี่ยเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะ มีหลายคนเนี่ยมีพ่อแม่เขาเอาดวงให้ดูนะที่พฤษภเนี่ย ไม่ฟังพ่อแม่เลย <laughs> จะเอาอย่างเดียว เอาเมื่อไหร่ก็ได้แต่มันช่วงเวลาไม่ถูก อะไรยังไม่ถูกจังหวะจ่าโคน นะเพราะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยก็ถ้าเรื่องความรักเรื่องอะไรเงี้ยก็ปีหน้าดีกว่าหลังเมษาไปแล้วชีวิตก็จะมีความสุขดีขึ้นนะครับแต่ถ้าตอนนี้ยังนะบอกไว้ก่อนนะเพราะศุกร์ก็เป็นอริพันธุด้วยถ้ามี พลาดท่าอะไรมาก็อย่ามีเรื่องยุ่งๆมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นอีก เพราะฉะนั้นทำใจนะเอาธรรมะข่มใจปล่อยวางเข้าไว้ดีที่สุดนะครับถ้าคุณกระลิกกระเฮี้ยนกระหือรือมากจนเกินไปใช่ไหม ให้คุณไปกินข้าวเยอะๆ <laughs> คุณชอบอะไรเนี่ยอาหารอะไรที่อร่อยๆเนี่ยคุณไปกินเลยให้เต็มที่ให้อิ่มปีพีมัน แล้วคุณก็จะเลิกเองอ่ะพอท้องอิ่มหนังตาหย่อนก็หลับขอกปีกขอกปีก <laughs> พูดเหมือนตัวเองเลยนะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันต่อกันเลยนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับในวันที่15กันยายน2566เวลา 8:46 น.เนี่ยพระจันทร์ ดับอยู่ที่ราศีสิงห์ในภพพันธุก็ต้องระวังในเรื่องของทรัพย์สินนะครับอาจจะมีปัญหามีเรื่องเสียเงินเสียทองมีอุปสรรคต้องระวัง นะแล้วก็พระจันทร์ก็จะเพ็ญนะครับพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่29กันยายน66เวลา 22:59 น.เนี่ยพระจันทร์เพ็ญนี้ก็อยู่ที่ราศีมีนนะในภพลาภะอุ้ยลาภผลเงินทองประสบผลความสำเร็จ เงินทองไหลมาเทมานะชาลีติประสิทธิชาวราศีพฤษภเอาไปเลย100 ล้านพันล้านในทุกประการนะอันเป็นมงคล โอเคที่เดี๋ยวต่อมาอย่างรวดเร็วนะแม้ยังไงก็ดีนะชาวราศีพฤษภนะใจเย็นนะ ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดนะแต่ถ้าใครไม่ดีแสดงว่ามันเป็นเฉพาะบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มาพูดถึงการโคจรของดวงดาวตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตามดวงชะตาเนี่ยคุณก็ดูตามปฏิทินไปเรื่อยนะ แต่โดยหลักใหญ่ใจความแล้วเนี่ย นะครับถ้าเป็นวันดีๆซึ่งราบรื่นก็จะมีสัก 8-9 วันประมาณนี้ นะซึ่งมันก็จะ แตกต่างกันออกไป นะครับแต่เพราะฉะนั้นตั้งแต่ช่วงวันที่1ถึงวันที่3เนี่ย ของชาวราศีพฤษภต้องระวังในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง นะครับ นะทรัพย์สินต้องดูให้ดีอุปสรรคเอกสารสัญญาต้องดูนิดนึง นะแล้วก็วันที่7ถึงวันที่12เนี่ยต้องระวังนะครับชาวราศีพฤษภอุบัติเหตุ อาจเจ็บป่วยไม่สบาย ระวังชนนู่นชนนี่เลือดตกยางออกจากการเดินทางต้องระวัง นะ แล้วก็ไปช่วง21 22 23 24นะครับอันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของ บริวาร บริวารอุปสรรคต่างๆนะอาจจะมีเรื่องมีปัญหาสุขภาพก็ได้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาส่วนตัวนะครับแม่นยำที่สุดหรือบูชาเสริมดวงชะตาราศีติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกด Super Thanks ช่องนี้ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณครับ